ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ วันนี้นะคะ เห็นชื่อคลิปแล้วก็น่าจะพอรู้นะคะว่าเราจะมาเล่นกับนี่เลย NAMU LIFE SNAILWHITE Sunscreen นั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกกันตรงๆตามสไตล์พาเพลินว่าเราพูดกันเรื่องสกินแคร์เรื่องกันแดดกันมานานมาก โดยเฉพาะเรื่องกันแดด มันต้องมีการทดสอบนี่นั่นนู่นมากมายอะไรต่างๆ เยอะแยะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องตกใจไป เราจะไม่มานั่งออกไปทดสอบกันค่ะว่ามันกันแดดยังไง แต่เราจะมาพูดเรื่องที่เราเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้กันแดดเนี่ยจะต้อง concern อย่างเราเองเวลาซื้อกันแดดเนี่ยเรามักจะคิดอย่างแรกเลยว่ากันแดดเนี่ยมันสามารถช่วยการแต่งหน้าของเราให้มันดีขึ้นได้ยังไง เออ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนหน้ามันอย่างโมเมอย่างเงี้ย การเลือกกันแดดวิธีการเลือกกันแดดที่มันจะไม่ทำให้หน้าเรามันมากยิ่งขึ้น เวลาแต่งหน้าไปแล้ว เอ่อ รองพื้นหรือแป้งเราไม่เปลี่ยนสีไม่หมองไม่ drop หรือว่าอยู่ดีๆกลางวันกลายเป็นมนุษย์หน้าเทาหน้าเขียวอะไรต่างๆ อย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราแบบ concern มากกว่าการกันแดดอีก เอาจริงๆพูดตามตรงตามใจชะนีว่า เอส พี เอฟ พี เอ อะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายเจ้าเธอ แต่เรื่องว่าแบบหน้าฉันจะไม่แบบเจ๊งระหว่างวันใช่ปะ คือแบบรองพื้นจะยังคงติดทนนาน มีการไม่ต้องแบบซับมากอะไรมากอะไรเงี้ย เป็น concern ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกมาว่าอยากให้มาลอง คือจริงๆได้มาลองก่อนหน้าที่จะมาแบบมาเล่นคลิปกันสักพักหนึ่งแล้วล่ะ มาถ่ายคลิปเนี่ย คือเราค้นพบว่าตัวเราเองซึ่งเป็นคนหน้ามันเนี่ย มีวิธีการใช้ที่แบบทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ไม่มัน ไม่ drop ไม่หมอง และป้องแดดด้วย เฮ้ย มา เดี๋ยวจะไปทำให้ดูว่าเราสามารถเอาคุณคนนี้เข้ามาอยู่ใน routine การแต่งหน้าของเราได้ยังไงคะ ก็หลังจากที่เห็นหน้าสวยกันไปแล้วนะคะ เรียกว่าเป๊ะปังอรังวังเวอร์ ไม่มีความมันเยิ้มหยาดเยิ้มหยดย้อยใดๆ เราก็จะมาทำให้ดูค่ะว่าเราจะสามารถทำขั้นตอนทั้งหมดนั้น รวมถึงอธิบายให้คุณเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนิดนึงละกันว่าเจ้าตัว SNAILWHITE Sunscreen ตัวเนี้ยมันสามารถมาอยู่ในขั้นตอนความบันเทิงของพาเพลินได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกคือเมื่อกี้เราทำความสะอาดใบหน้าทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็มี eye cream นิดหน่อยอยู่ คือจริงๆในจังหวะที่ตัวเราเองอะเช้าเช้ารีบๆอะเราอาจจะไม่ได้ทำแบบ full ขั้นตอนสกินแคร์ในลักษณะว่าฉันจะต้องมาโทนเนอร์เอ่อนี่นั่นโน่นสิบแปดขั้นเพราะอะไร การจราจรไทยแลนด์ใครเขามีเวลากันแกบางทีฉันมาร์กหน้าบนรถฮัลโหลเพราะฉะนั้นนะคะก็คือจริงๆตัวเนี้ยความน่าสนใจอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดใครคุ้นเคยกับ Snail White อยู่แล้วเราแปลกใจมากถ้าเกิดใครยังไม่เคยลอง คุณเคยโดนสิ่งเข้าไปที่เคาน์เตอร์เพราะว่าแบบโฆษณาที่คุณเห็นตามที่ต่างๆปะอีฉันนี่แหละตบใหญ่เลย คือแบบเฮ้ยเราก็เคยใช้อยู่ช่วงนึงแล้วเขาก็บอกว่าโอเคความเด็ดของเขาก็คือเขาเป็นเราต้องใช้เราว่ามันใช้ได้นะเป็นเจ้าแรกที่เล่นกับ snail อะงานเมือกอะใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นสารบำรุงที่มีเหมือนเจ้าตัว Snail White ที่เป็นครีมที่โด่งดังมากๆเนี่ยค่ะแต่ว่าบำรุงด้วยแล้วก็มาปกป้องกันด้วยกันแดดใส่กันแดดเข้าไปซึ่ง เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกใช่ไหม พี เอ พี เอ สี่ บวก เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็บวกแล้วยังมี พี เอ อีกสี่ บวกอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้คุณคนนี้คือวิธีการเรา cleanse เราใช้ eye cream แล้วเราก็ซัดไปคุณคนนี้เลยในจังหวะที่เราแบบรีบคือเราใช้จริงๆประมาณแค่นี้อ่ะไม่ได้เยอะมาก ถ้าพูดถึง texture หลายคนเป็นสิ่งที่หลายๆคน concern มากเวลาพูดถึงกันแดดก็คือว่าพี่คะมันรู้สึกหนึบไหมคะเหนียวไหมคะข้อแรกคือไม่มีความเหนียวนะคะแต่คำว่าหนึบในที่นี้ของโมเมไม่ใช่คำว่า sticky ที่มันหมายถึงว่ามันเหนียวนะแต่เราจะอธิบายว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะมาช่วยเป็นเหมือน save เวลาให้เราไม่ต้องใช้ primer ไปได้ก็คือมันไม่ได้รู้สึกแบบลื่นจนเหมือนแบบทาอะไรลงไปต่อแล้วจะไม่แบบจะไม่มีการเกาะติดผิวอะคืออะถ้าเกิดใครใช้ primer ถ้าเป็นคนชอบแต่งหน้าจะรู้ว่า primer เนี่ยมันจะเหมือนมีความแบบเหมือนมันมันถ้าให้อธิบายตรงๆมันเหมือนเป็นกาวที่เอาไว้ยึดรองพื้นให้ติดกับหน้าเราถูกต้องปะมันไม่ควรที่จะแบบลื่นปรื๊ดไปเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นทุกอย่างมันก็จะกองลอยอยู่บนผิวหน้าเราจะชอบ primer ที่เหมือนมีความแบบหนึบหนึบนิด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 คือมันจะแบบเหมือนแบบยังรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่บนผิวที่จะเป็นเหมือนตัวที่ adhere ให้รองพื้นหรือแป้งหรือ whatever ที่คุณจะลงต่อไปเนี่ยมันติดอยู่กับผิวเราได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นคือตัวกันแดดเรารู้สึกว่าโอเคมันซึมลงไปบนผิวส่วนหนึ่งแล้วมันเหมือนมีแบบความเคลือบผิวเราอยู่ข้างบนอีกนิดนึงอะ get ปะไม่รู้ว่านี่มันเป็นการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่คุณผู้ชมจะเข้าใจไหมแกกล้าพูดว่าแกอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆในความสำเร็จของพาเพลินเลยจริงๆแต่ว่านั่นแหละคือเรารู้สึกว่ามันแบบเราก็จะสามารถ skip สิ่งถัดไปได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เหนียวแล้วสังเกตเออที่ฉันทาไปคุณเห็นไหมว่ามันไม่มีความวอกอันนี้ชัดนี่เรื่องเรื่องจริงหลายคนบอกฉันต้องการทากันแดดที่เห็นเลยว่าขาวเพราะฉันจะได้รู้ว่าฉันได้รับการปกป้อง ค่ะคิดว่าดีก็ทำต่อไปแต่แม่ว่าอย่าเลยกลับมาเถิดเนาะคือนี่มันมันเหมือนแบบเป็นสกินแคร์อีกขั้นหนึ่งที่เราทาลงไปแล้วก็ save ขั้นตอนไปได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเรื่องแบบประสิทธิภาพประสิทธิผลต่างๆว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกว่าเราอยากจะพูดถึงสิ่งนี้เพราะนี่ไม่ใช่การ tie-in นี่คือแบบลูกค้าแหละแต่ก็มันดีอ่ะก็เลยบอกว่ามันดี <laughs> ก็แค่นั้นรองพื้นของเราวันนี้เราจะใช้ทุกอย่างที่เป็นชีวิตปกติของเราเลยนะคือไม่ใช่สิ่งพิเศษที่แบบมันมันดูเป็นอะไรที่โอ้ต้องมาใช้เพื่อที่มันจะได้ดูไม่มันไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่คือเราใช้สิ่งเหล่านี้อยู่แล้วถ้าคุณติดตามคลิปพาเพลินคุณจะรู้เอ่อรองพื้นเราใช้รองพื้นที่ควบคุมความมันนิดนึงเป็นเรื่องปกติเพราะเราเป็นนีหน้ามันหน้ามันมากนะคะแล้วก็จะใช้ Beauty Blender เท่าเดิมต้องบอกไหมอ่ะไม่อยากบอกเรื่องของมากเนาะเพราะว่าจริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะถือมาถือไปเนาะไม่ต้องเครียดกับมันเนาะหรือจะเครียดเดี๋ยวก่อน หญิงไทยก็แบบพี่คะทำไมไม่บอก พี่ก็ตาแข็งใส่ คือโอเคเขาบอกว่าส่วนหนึ่งนะที่เราต้องคุยกันหลังๆมาเนี้ยมีคนถามบ่อยว่าอ่ะหนูจะเลือก sunscreen ยังไงดีคะพี่มันต้องมีส่วนประกอบของอะไรบ้างหรือว่าในแง่ของว่าต้องกี่บวกต้อง เอส พี เอฟ เท่าไหร่ เอาเรื่อง เอส พี เอฟ แล้วก็ พี เอ ก่อนเนาะว่าต้องมีทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันรังกันรังสี UV เอ และ UV บี ถูกต้องไหมคะ คือถ้าคุณมี เอส พี เอฟ สูงๆ มากๆ จริงๆ แต่ค่า พี เอ ต่ำๆเนี่ยมันก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ เพราะว่าคลื่นเขาเรียกว่าอะไร ความยาวของรังสี UV เอ และ UV บี มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะ penetrate เข้าไปในผิวของเราเนี่ยมันมีความยาวที่แบบมันต้องมันต้องทั้งสองอย่างอะไม่งั้นถ้าอะมี เอส พี เอฟ คุณก็จะกันได้แค่คุณกอไก่ มี พี เอ อย่างเดียวคุณก็กันได้แค่คุณขอไข่อะไรเงี้ย เอ่อเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มที่อย่างน้อยเนี่ยค่าบวกก็ต้องแบบสอง สาม แต่นี่เขาซัดไปสี่เขาบอกเอาไปให้สุดเลยเธอ ไปกันค่ะ จะได้แบบไม่ต้องงงงวยกันอีกต่อไป แล้วก็จริงๆมีคนถามบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นอะถ้าหนูต้องใช้ เอส พี เอฟ ร้อยไหมคะพี่ เพราะว่าแดดมันแรงมากจริง คือเท่าที่จำได้นะ เหมือนเคยไปอ่านอะไรสักอย่างว่าไอ้พวกค่า เอส พี เอฟ ที่มันเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบมันมันมันจะไม่ได้ไปกว่านั้นแล้วอะหน้าเราอะมันมันเหมือนว่าค่า เอส พี เอฟ ที่มันได้ประสิทธิภาพที่สุดแล้ว ไม่ต้องเกินไปกว่านี้แล้วคือ ห้าสิบ แล้วอะถ้าไปเจอพวก เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ เอส พี เอฟ ร้อยอะไรเงี้ยอืมถามว่าเรามองว่าส่วนหนึ่งนะ เท่าที่เคยอ่าน research หรืออะไรต่างๆอะมันค่อนข้าง gimmicky แล้วอะคือมันจะไม่ไม่ผิวคนเรามันแบบได้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็ก็ค่อนข้างโอเคแล้ว แต่สังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งเห็นไหมคะว่ามันไม่เป็นคราบข้อแรกเนาะถ้าเกิดมันมีความมันอยู่บนผิวจริงๆเนี่ยมันตัวรองพื้นเองก็จะต้องแบบเหมือนลอยๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้เนี่ยรองพื้นเราก็สามารถที่จะซึมแบบได้ตามปกติไม่ไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าอันเนี้ยไม่ใช้สารประหลอดเป็นสูตรไม่มีน้ำมันแล้วเขาก็บอกว่ามันการที่มันไม่มีน้ำมันเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราไม่เกิดสิวอุดตันเพิ่มยิ่งขึ้น มันไม่ได้รักษาสิวชะนีต้อง cover ทุกอย่างจริงๆ ไม่งั้นเดี๋ยวหญิงไทยไม่เข้าใจ มันไม่ได้รักษาสิวแต่ว่ามันไม่ทำให้เกิดสิวมากขึ้น คุ้นเคยกันนะคะคอนซีลเลอร์ใต้ตาเพราะว่าใต้ตาเป็นสิ่งที่ต้องฆ่าให้ตาย ระหว่างแต่งไปก็จะอธิบายเมื่อกี้พูดกันเรื่องไฟออฟฟิศค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เราเชื่อว่าหลายคนก็คงจะคิดแหละว่าเอ้ยไฟออฟฟิศมันก็ดูเบาๆนะพี่มันเทียบกับแบบแดดหน้าออฟฟิศหนูไม่ได้หรอกมันแบบดู soft มากแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือแสงอะค่ะไม่ว่าจะแสงสังเคราะห์หรือว่าแสงจริงข้างนอกอะค่ะมันมี UV หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกป้องไว้ดีกว่า คือจำได้ถ้าเกิดใครดูพาเพลินมานานๆที่เราพูดกันเรื่องกันแดดเนี่ยหมออะมีคุณหมอท่านหนึ่งที่เคยแบบดูแลผิวมาสมัยก่อนตั้งแต่แบบเราเริ่มแบบทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาพูดเลยนะเขาพูดให้เราจำเลยว่าสิบบำรุงไม่เท่าหนึ่งกันแดดเพราะหลายคนบอกว่าประโคมบำรุงแบบอย่างแพงอะคือซื้อแบบผลิตภัณฑ์บำรุงไม่ว่าจะ ถูกแพงอะไรก็ตามแต่ว่าคิดว่าต้องบำรุงบำรุงบำรุงแต่ไม่เคยแบบทากันแดดแบบตั้งใจทาหรือว่าทากันเป็นประจำจนเป็นนิสัย เขาบอกว่าเหมือนแบบมันยังไงมันก็ไม่ช่วยอ่ะ เพราะคืออ่ะคุณพยายามอ่ะเย็นนี้กลับไปทาครีมบำรุง night cream ระดับโลกมูลค่าแบบหลายหมื่นบาท แต่เช้าออกมาก็เจอแดดแผดเท่าเดิมอย่างเงี้ย มันก็เหมือนสิ่งที่คุณบำรุงลงไปอะค่ะ มันจะไม่มีโอกาสได้แบบได้พัฒนาให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้น เพราะว่าคุณไม่มีการแบบกางร่มป้องกันอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออนั่นก็คือเหตุว่าทำไมรังสี UV เนี่ยมันก่อให้เกิดการเหี่ยวและการ age ได้ คือเคยเห็นพวกแบบคำว่าแบบ sunspot หรือว่า sun damage หรืออะไร คือจริงๆผิวคนเอเชียความโชคดียังมีอยู่ส่วนหนึ่งว่าเราไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ เราไม่ค่อยแบบเป็นเป็นจุดกระขึ้นมาเหมือนฝรั่งที่เป็นแบบ Caucasian ไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าจริงๆแล้วมันมีแบบมันมีสิ่งที่ถ้าเกิดคุณไปเข้ากล้องที่แบบกล้องที่เขาเช็คว่าภายใต้ของผิวของคุณเนี่ยมันถูก damage ไปยังไงบ้าง ตัวเราเองเราเคยเข้าแล้วเราเครียดมากนะ เพราะ spot ที่มันอยู่ใต้ผิวที่ยังไม่เห็นแล้วเดี๋ยวอีกแบบสิบปีข้างหน้ามันจะผลักตัวออกมา มันทำให้แบบ แม่ นี่คืออีกหน่อยจะเป็นแบบอย่างนี้หรอ ก็เลยต้องซ่อมกันตั้งแต่ปัจจุบันนี้ คือเราลืมอะไรได้หมดเลยนะ ในชีวิตเราอะอย่างที่บอกเมื่อกี้เรา skip อะไร skip moisturizer skip toner skip แบบเซรั่ม whatever แต่เช้าเราจะไม่ skip กันแดดจริงๆ อันนี้แบบเพิ่งมาฝึกตัวเองให้เป็นอย่างเงี้ยได้ประมาณสัก ยังไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมา แต่เห็นได้ชัดเลยอะว่าว่ามันดีขึ้นมาก แล้วก็เราไม่เราเป็นกระอยู่แล้วโดยกรรมพันธุ์ประมาณนึง แต่ไม่หนักมาก ถ้าไปเอาแหม่มพัชริดามานั่งข้างๆ จะรู้ว่าแหม่มพัชริดาแบบ เป็นคนมีกระเยอะมากพาดพิงทำไมเจ้เขาขอโทษ เดี๋ยวเขาซื้อกันแดดให้ใช้นะ อย่าเพิ่งว่า คือเฮ้ยแต่จริงๆพี่สาวเราเป็นกระหนักมาก เราเนี่ยยังมีบ้าง แต่เราแบบเราเป็นกระสไตล์แบบกระเหมือนพลอยชวะที่เอาดินสอขึ้นมาวาดเองอ่ะนึกออกปะแต้มกระให้ดูแบบวัยรุ่น เฮ้ยคลิปนี้พาดพิงหลายคนมากอ่ะ เดี๋ยวพลอยเชอร์บานกำลังจะมาเป็นพรีเซนเตอร์รอแป๊บนึง เฮ้ย แต่จริงๆจริงอันนี้เรื่องใหญ่อยากให้แบบระวังแล้วก็ตั้งใจทากันแดดกันมากขึ้นชีวิตจะได้ดีขึ้น เพราะงานซ่อมอ่ะคือนึกออกปะหญิงไทยส่วนใหญ่จะคิดถึงวิธีการไปซ่อมเอาพบแพทย์เอาเลเซอร์เอา this that เพราะว่าบ้านเราอะคลินิกความงามเนี่ยมันมัน accessible มันเข้าง่าย แล้วก็ราคามันไม่แพง มันมีหลายระดับราคามีทั้งแบบระดับแพงมากและระดับไม่แพงมาก เพราะฉะนั้นเราก็คิดถึงวิธีการซ่อมกันอย่างเดียว โดยไม่ได้คิดถึงการป้องกันนะคะ ก็ใช้กันแดดกันเถิดจะเกิดผลอันนี้ ไม่ได้ช่วยเขาขายของ แต่ว่าเรื่องแค่เรื่องใช้กันแดดก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องพูดกันนะตั้งใจพูดกันนิดนึง โอเค อีกหนึ่งสารประกอบใช้คำว่าสารประกอบ ที่เขาบอกว่าเขาภูมิใจมากนะคะ ที่มีอยู่ในกันแดดตัวนี้ก็คือดอก Edelweiss ที่เขาบอกว่าถ้าเทียบจริงๆ มันก็แลดูเป็นแบบ เออเป็นอัญมณีแห่งเทือกเขาแอลป์ก็คือให้เขาลองอธิบายให้เราฟังว่าเออเนี่ยดอก Edelweiss มันดียังไง เขาบอกว่าความเข้มข้นในการช่วยต้านอนุมูลอิสระให้เราเนี่ยได้มากกว่าวิตามินซี ซึ่งถ้าเกิดใครรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยมันช่วยฟื้นฟูช่วยนู่นนั่นนี่ทำให้เราแบบเวลาออกไปเจออะไรต่างๆ แล้วเราไม่ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ sensitive กับเรื่องของการแพ้กับอะไรหรือแบบเจออนุมูลอิสระต่างๆ พวกมลภาวะมลพิษอะไรเงี้ยตัววิตามินซีมันก็จะช่วยตรงนั้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยดีกว่าเออเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ age นั่นเอง คือช่วยกันแก่ได้ดีค่ะ เพราะสารอนุมูลอิสระทำให้เรา age ค่ะ ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็นั่นก็เลยเป็นตัวที่ช่วยบำรุงนะคะอ่ะเดี๋ยวไปแต่งตากันต่อดีกว่าจะได้แบบสวยเสร็จในคราวเดียวกันเนาะอ่ะแต่งตาง่ายๆวันนี้ เออมีคนถามเรื่อง reapply หรือว่าการแบบลงกันแดดซ้ำ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกัน ถ้าเกิดในชีวิตจริงที่เราไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าแบบรู้สึกว่าวันนี้เราจะต้องออกแดดซ้ำๆ หรือว่าแบบใช้ชีวิตกลางแจ้งอย่างช่วงที่ผ่านมาเวเคชั่นช่วงที่ไปทะเลช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะ เราจะลงกันแดดซ้ำทุกๆประมาณสักสองชั่วโมงสอง สองชั่วโมงกว่าๆเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะ ถึงขนาดเราเป็นแบบสายปิ้งอะเนาะ เราคุยกันเล่นๆบอกว่าสายปิ้งก็คือไปนอนปิ้งตัวเองให้มันแบบแทนอะแต่ว่าเราก็จะค่อนข้างห่วงหน้าเรานิดนึงอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าเราจะแก่ ถ้าเกิดเราแบบตากแดดนานๆ โดยที่ไม่ทำอะไรกันเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ายน้ำหรือโดนน้ำหรืออะไรเงี้ยด้วยค่ะ ก็คือเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราเอง อันนี้ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า เป็นประโยคคำถามต่อมาว่าเรารู้สึกว่าเหมือนกันแดดมันจะแบบมันจะหายไปเร็วขึ้นอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบต้องแบบ reapply บ่อยหน่อย ถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็น่าจะง่ายขึ้น ในวันหยุดอะบางทีบางคนแบบฉันวันนี้ฉันจะถูบ้านเฉยๆ มันก็ไงรดน้ำต้นไม้ด้วยกันละกันอย่างเงี้ยก็ช่วยกันแดดซ้ำซ้อนหน่อยนะคะ จะดี ปกติเนี่ยหลายๆคนก็จะมีความกลัวเรื่องของสารกันแดดที่มันจะตกค้างอยู่บนผิวนะคะ เพราะว่าเออพอหลายคนนึกถึงอะเฮ้ยแกมันเป็นสารกันแดดมันจะมีเคมีตกค้างที่บนผิวฉันไหมอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็แคร์เรื่องว่าแบบอยากจะ clean ที่สุด แล้วก็มีสารตกค้างให้น้อยที่สุดนะคะ คือเขาบอกว่าเขาใช้สารที่ชื่อว่า Tinosorb นะคะ Tinosorb S ใช่ไหมเออซึ่งเขาบอกว่ามันพิสูจน์แล้วอะว่ามันจะไม่ก่อให้เกิดสารตกค้าง แล้วมันก็ช่วยปกป้องกันแดดให้เราได้ดีมากๆ รวมถึงกันแดดทันที คือปกป้องทันทีเมื่อคุณแบบทาปุ๊บไม่ต้องรอ เพราะปกติกันแดดเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงเนาะเขาจะต้องมีคำอธิบายว่าทาแล้วกรุณาก็ทาก่อนออกแดดเป็นเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยเขาบอกว่าทาปุ๊บก็จะปกป้องได้ทันทีเลย แล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เออ ก็จะไม่ไม่ไม่ตกค้างนะคะ ดีจังเลย ชอบความไม่ตกค้าง อ่ะคิ้วฉันมา นี่สังเกตจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมขาในจังหวะที่แต่งหน้ากันไปเนี่ย เรานั่งกันมาประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ คุณอาจจะเห็นว่ามันเร็ว เนื่องจากว่าพาเพลินได้ speed ทุกอย่างให้คุณชมได้จบภายในไม่เกิน สิบห้า นาที แต่ข้อแรกคือจากที่ปกติชีวิตดิฉันเนี่ย จะต้องมีความซึมออกมานิดๆแล้วนะ ภายใน สี่สิบ กว่านาทีเนี่ย มันจะต้องมีแบบงานมันซึมๆแบบให้เห็นว่า oops อย่างเงี้ย นี่มันยังโอเคอยู่นะ มันยัง matte อยู่มากเลยนะ ยังไม่ได้ซับหน้าเลย นี่ไม่หลอกจริง ถ้าซับหน้าจะบอก นี่ยังไม่ได้ซับหน้าเลย ปกติต้องมีขอคัดเช็คซับหน้าแป๊บนึงยังยังยังถือว่าเรื่องแบบงานจังหวะมันไม่มันก็เอาอยู่เอาอยู่ คือนี่ไง เราบรอนซ์ด้วยสิ่งประดิษฐ์ เราไม่ได้แบบว่าหน้าดำเป็นปื้นด้วยแดดนะจ๊ะ เราแบบมันต้องบรอนซ์หรือว่าเข้มเป็นที่ที่ไม่ใช่เข้มเป็นจุดด่างดำ <laughs> ไม่เอานะ แบบนั้นไม่โอเค แซด สีปากโลดง่ายดาย นี่นะคะก็คือเป็นลุคที่เสร็จแล้วที่วันนี้จริงๆเนี่ยเราไม่ได้แต่งมาเพื่อจะเป็นลุคอะไรพิเศษ แต่วันนี้ส่วนตัวในชีวิตจริงคือต้องวิ่งงานหนักมาก แล้วก็อีเวนต์ข้างนอกอะไรต่างๆ ประมาณ สอง อันที่จะต้องไปต่อในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่เรารู้สึกได้เลยก็คือปกติเวลานั่งอยู่ในสตู Paplearn เนี่ยแต่งหน้ากันจริงๆใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็กว่าจะเสร็จเนี่ยมันก็ต้องมีการซับมันกันอยู่ดี เพราะว่าแสงในนี้ก็ค่อนข้างแรงอะไรต่างๆไฟมันร้อนนะคะ แต่อันนี้เรื่องจริงสาบานว่าตลอดที่นั่งมานี่ยังไม่ได้คัดซับหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสริรวมเวลาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ก็แสดงได้ว่ากันแดดมันไม่มันไม่มันจริงๆ แล้วก็ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะไปวิ่งงานได้วันนี้ตลอดทั้งวันโดยใช้พี่คนนี้แทน primer เราไปก็มันโอเคมากอะแก ฉันพูดเลยนะคะ ก็ไม่มันไม่มัน happy และนี่นะคะก็เป็น finish look ที่เสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วการแต่งหน้าเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญของวันนี้เท่าไหร่ค่ะ แต่เป็นการทดสอบนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่โมเมใช้ในชีวิตจริงเนี่ย พอใช้ NAMU LIFE SNAILWHITE Sunscreen เป็นตัวเริ่มแรก เป็นเหมือนกึ่งสกินแคร์ด้วย แล้วก็เป็นกันแดดด้วย แล้วก็ช่วยเป็น primer ไปในคราวเดียวกันในชีวิตดิฉันเนี่ย มันสามารถทำได้แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันขึ้นนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นว่า เฮ้ยแก สิ่งที่ฉันใช้ไปเนี่ยมันจะช่วยปกป้อง แล้วก็ช่วยทำให้ฉันแบบไม่เกิดริ้วรอยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถออกไปสู้แดดในกรุงเทพได้ เอาเถอะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ SNAIL WHITE มากๆนะคะ ขอเรียกเขาว่า SNAIL WHITE กันแดด SNAIL WHITE ก็แล้วกันนะคะ ที่มาลองเล่นกับ Paplearn นะคะ นี่อยู่กันมาแบบราวๆประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วบนหน้าก็ยังไม่ได้ซับหน้า happy รู้เรื่องเดี๋ยววันนี้จะออกไปสู้แดดค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ เก๋มากอะแก มี volume ด้วยนะผมอะไม่เกี่ยว